พี่เชื่อปะว่าหนูอะสั่งซื้อร้านพี่ร้านแรกเลยนะ TikTok Shop เนี่ย คือหนูอะตั้งใจจะเก็บส่วนลด 120 ไว้จริงๆ ส่องมาตั้งหลายร้านคือไม่มีสินค้าที่หนูอยากซื้อเลย พอดีอะหนูเห็นพี่ไลฟ์สดเห็นแบบว่ามีสินค้าที่อยากซื้อพอดี ก็เลยกดตะกร้าสินค้าไปสั่งของร้านพี่ตั้ง 160 บาท เชื่อป้าว่าหนูไม่ได้ออกเงินสักบาทเลย 120 บาท TikTok เป็นส่วนลดให้ ส่วนอีก 40 บาทแม่หนูออกให้ด้วยพี่คือคุ้มมาก งานนี้หนูได้ใช้ของฟรีคือแบบโอ้โห เลิศไม่ไหวสแมนแตนพี่แล้วเดี๋ยววันหลังหนูจะเอาของแม่มากดสั่งได้ส่วนลดอีก 120 บาทหนูชอบชอบ
Comeback แล้วค่ะคลิปแพ็คของทุกคนหลายคนคือน้องๆถามเดือนมาเยอะว่าพี่เดือนทำไมไม่แพ็คของลง TikTok เลยแบบคิดถึงอะไรอย่างนี้เนาะหลังๆด้วยความแบบออเดอร์ฉันเยอะมากนะคะพูดให้หมั่นไส้นิดนึงนะคะทุกคนก็คือไม่ค่อยว่างเลยนะคะแบบไม่ได้มานั่งอัดคลิปวิดีโออะไรเลยนะคะแต่ละวันส่งของแพ็คของจัดเตรียมสต็อกใดๆคือแต่ละวันฉันวุ่นวายมากๆหลังจากนี้จะ comeback การแพ็คของแล้วค่ะเราก็จะไลฟ์สดขายของแจกโค้ดส่วนลดและใครที่ชอบส่งฟรีนะคะทุกคนค่ะรีบกดใน TikTok Shop หน้าโปรไฟล์เดือนเลยที่ตรงตะกร้าไปกดสั่งได้เลยและคืนนี้เที่ยงคืนเตรียมแจกโค้ดส่วนลดอีกจุกๆว่าแล้วว่าวันนี้ต้องมาถึงวันที่มีคนเข้าใจผิดกับโค้ดส่วนลดเข้าเรื่องเลยเลยกันก็คือมีน้องคนนึงอ่ะเป็น TikTok ช่องใหม่เลยช่องใหม่แบบไม่เคยสั่งของเลยและมันจะมีส่วนลดอยู่100 บาทสำหรับคนที่เป็นลูกค้าใหม่นะมากดดูสินค้าร้านเดือนนะคะจาก150 บาทลดไป100ก็คือง่ายๆเลยจ่ายแค่50 บาทแล้วก็จะส่งฟรีแต่มันดันไม่จบเท่านั้นทุกคนก็คือนางแคปส่วนลดนั้นมาทักไลน์เดือนมาแล้วบอกว่าพี่คะขอเลขบัญชีหน่อยหนูจะโอนไปพี่หนูโอนให้พี่50 บาทนะเพราะว่าหนูได้ส่วนลด100 บาทแล้วเดือนก็อธิบายไปว่าน้องน้องต้องสั่งใน TikTok Shop เท่านั้นแล้วก็โอนผ่าน TikTok ก่อนถ้าจะมาสั่งทางไลน์แบบนี้คือไม่มีส่วนลดนะ ใช่แล้วค่ะคิดถูกแล้ว1หลอดกับอีก1หลอดเป็น2หลอด79 บาทแถมจะส่งฟรีด้วยนะเฉพาะใน TikTok Shop เท่านั้นกดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เดือนได้เลยหรือลิงก์ที่เดือนแปะไว้ให้กดไปสั่งเลยก็คือมีน้องคนนึงแบบว่ายังตกใจทุกคนความที่น้องมันถูกเกินไปไหมคือน้องเป็นสินค้าเพิ่งเปิดตัวแบรนด์พิชชี่ไง น้องเขาก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์1แถม1 79ซื้อเดี๋ยวได้1หลอดบ้างอะไรบ้างไม่ใช่ค่ะได้2หลอดจริงๆทุกคนจะได้เป็นเจลบำรุงผิวหน้าสูตรสมุนไพร1หลอดแล้วก็สบู่ รู้ไหมคะทุกคนว่าสิ่งที่แม่ค้าออนไลน์ใน TikTok ต้องรับมือให้ได้คืออะไรเดาไม่ยากเลยทุกคนคือจะบอกว่าน้องๆหนูๆที่แบบชอบปั่นแม่ค้าออนไลน์จะบอกให้เลยว่าเคสอื่นที่ผ่านมาไม่ปวดหัวเท่าเคสนี้เลยทุกคนเดี๋ยวลงคลิปวิดีโอบอกว่าใครที่เจอโดสสีแปลกเช่นสีส้มสีม่วงสีแดงได้รับเงินสดจะบอกว่าเคสนี้คือโป๊ะสุดทุกคนคือนางสั่งโดสเขียวจาก TikTok Shop เดือนวันก่อนไป1ซองและล่าสุดเมื่อเช้าเลยนางทักไลน์มาหาเดือนบอกว่าพี่เดือนน้องเจอโดสสีแดงได้รับเงิน 1,000 บาทใช่ไหมคะเดือนก็เลยขอรูปหรือว่าวิดีโอไปนางบอกว่าไม่มีค่ะหนูทิ้งซองไปแล้วและนางก็ส่งรูปที่ใช้มานี่ค่ะโดสสีแดงสรุปโป๊ะแต่ค่ะเป็นแยมสตรอเบอรี่ติดอยู่
หลายคนสงสัยว่าการเป็นตัวแทนจำหน่ายจำเป็นไหมต้องมีเงินหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านตอนแรกเดือนก็คิดว่าเป็นแบบนั้นแหละค่ะแต่พอได้เข้ามาขายแบรนด์โดสเขียวทุกคนบอกเลยว่า มีเงินเพียงหลักร้อยทุกคนก็สามารถหารายได้เสริมได้ เชื่อเป้าว่าตัวนี้ทุกคนจะเป็นโน้ตเขียวผิวขาวซองละ 19 บาท ลงทุนแค่ 10 ซอง 119 บาท ที่สำคัญไม่ต้องไปถ่ายรูปเอง ไม่ต้องไปหารูปเองค่ะ เพราะว่าทางทีมแล้วก็เจ้าของแบรนด์นะคะ ทุกคน support รูปลายน้ำครบจบมีกลุ่มให้เข้าเรียบร้อย ไม่พอนะคะ ทุกคนสำหรับลูกค้าที่สั่งไปใช้สามารถลุ้นรางวัลได้ ซึ่งจะเป็นการเปิดเจอโดสสีแปลกนะคะทุกคนก็
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าลูกค้าสั่งเซตนี้ใช่ปะจะเป็นเซต booster นะคะ ทุกคนซื้อ 1 ได้ 3 ชิ้นนะตามภาพเลยตามในคลิปเลยทุกคนอ่ะทีนี้นะลูกค้าก็คือสั่งแบบเก็บปลายทางทุกคนพอส่งของไปปุ๊บอ่ะประมาณ 3-4 วันพัสดุตีกลับเลยทักไปถามลูกค้าว่าทำไมไม่รับพัสดุ ลูกค้าก็แจ้งว่า พี่เดือนคือจะบอกว่าของที่หนูสั่งไปใน TikTok Shop คือได้ส่วนลดเยอะมากพี่คือแทบจะกรี๊ดเลย คือเป็นครั้งแรกเลยพี่ที่หนูสั่งปลายทางแล้วส่งฟรีแล้วได้ส่วนลด ว่าแต่พี่จะได้กำไรไหมเนี่ยลดขนาดนี้ลดไม่พอแถมสวัสดีครับ พอดีจะสั่งของอะครับ ขอรบกวนตอบแชทหน่อยได้ไหมครับ โอเค พี่ไม่ตอบเดี๋ยวงั้นผมโอนเองเลยนะ เอาเป็นสบู่มิกมิลเซรั่มโซลิปบาล์มเชอร์เบตตุ๊ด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 ยอดเท่านี้นะอ่ะผมโอนไปแล้วนะคะ ที่เหลือเป็นทิปอ่ะพอเดือนแพ็คของเสร็จส่งของเสร็จก็มาตอบแชท โอเค นางก็โอนจริงสั่งจริงแต่ยอดขาดไป 25 บาท แล้วก็บอกไว้ว่าเออน้องขาดอยู่ 25 บาทนะ แกขาดอยู่ที่เหลือจะเป็นทิปไม่ได้ แกให้ทิปฉันมา 2 บาท แต่แกยังโอนมาไม่ครบอ๋อแล้วครับงั้นเดี๋ยวโอนไปเพิ่มนะครับโอนไปพอดีเลยนะครับพี่
คนประเภทที่กดเปิดบิลไปขายใน TikTok Shop แล้วเก็บเงินปลายทางนะคะ อยากจะฝากบอกว่าถ้าไม่พร้อมขายนะคะ กรุณาอย่ากด ตอนกดสั่งไม่คิด พอส่งของปุ๊บอาจตีกลับทำให้สินค้าเสียหายมากทุกคนคือเมื่อวานของตีกลับมานะคะ กระปุกสครับแตกซึ่งสครับเลอะซองโดสเขียวนะคะ ทุกคนทำให้ขายไม่ได้ 20 กว่าซองนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบเสียใจมาก 99% นะคะ สินค้าตีกลับจะบอกว่าเป็นสินค้าเปิดบิลล้วนๆ ความที่ลูกค้าอยากได้ของคือแบบเอ็นดูไม่ไหวเจอลูกค้าน่ารักบอกเลยว่าแม่ค้าอย่างเราคือใจฟูไปเลยยาวๆ ก็คือมีน้องคนหนึ่งทักมาว่าพี่เดือนครับพอดีว่าโดสเขียวที่เปิดบิลไปอ่ะพี่เชื่อปะพี่ว่าขนส่งอะดองของอยู่สาขาตั้ง 3-4 วันไม่มาส่งสักที หนูก็ไปโรงเรียนรถก็ไม่มีฝนก็ตก วันนี้คือลงทุนเลยใส่เสื้อฝนปั่นจักรยานไปขนส่งเลย แต่โชคดีขนส่งอยู่ไม่ไกลหนูเลยปั่นจักรยานไปรับเองได้ คือหนูอะสู้ชีวิตมากแต่ชีวิต เพิ่งเคยเจอเหตุผลนี้นะ ก็คือลูกค้าสั่งหนังไก่แล้วตีของกลับเพราะให้เหตุผลว่าหนังไก่ไม่ได้ผลิตจากคนอิสลามยันก็พูดกับนางว่าเออเนี่ยตาฮาลานะคะ มีข้างหลังซองก็คือสามารถเช็คได้ และการที่สินค้าไม่ได้ผลิตจากคนอิสลาม ก็ไม่ได้แปลว่าอิสลามจะทานไม่ได้นะคะ เพราะก่อนที่หนังไก่ของเรา